ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม 68 นะครับ เวลาตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงกับ 51 นาทีนะครับ ก็วันนี้ฟุตบอลยัง คงมีนะครับ ยังคงมีแล้วก็ลงเตะเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลีกา2เยอรมัน หรือว่า เอเรดิวิซี่ลีกฮอลแลนด์นะครับ <coughs> ซึ่ง 2 ลีกนี้ผมน่าจะทำให้ต่อเนื่องนะครับ ก็เพื่อนๆน่าจะได้รับชมรับฟังกันแน่ 2 ลีกนี้นะครับ เราไปเริ่มกันที่ผลเมื่อวานนี้นะครับในฮอลแลนด์เอเรดิวิซี่ก็ไม่พลิกล็อกนะครับ เป็นลีกที่ เราจับตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับ ก็จะพยายาม ทำให้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ NAC ไนเมเกนก็ไล่ถล่ม Excelsior น้องใหม่ไปถึง 5-0 นะครับ โอ้กระจุยกระจายครับ เรทมันก็ใช่ไหม เมื่อวานนี้เราพลาดคู่เดียวนะ ก็คือคู่ ทางฝั่งของเฮเลวีนนะครับ ทำได้แค่เสมอกับน้องใหม่อย่างโวเลนดัมนะครับ แต่โวเลนดัมเนี่ยมันเลื่อนขึ้นมาในฐานะแชมป์ของลีกล่างนะครับ เสมอ 1-1 นะ เฮเลวีนรู้สึกว่าจะนำก่อนนะครับ ครึ่งแรกนำ 1-0 นะครับ ส่วนตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่พลาดเลยนะครับ <coughs> เฟเยนูร์ดนะครับก็พอดีคำเลยครับ เอาชนะ NAC เบด้าไป 2-0 นะครับ ถึงแม้ราคาจะไหลลงจาก 2 ลูกเหลือลูกครึ่งนะครับ เฟเยนPSV Eindhoven นะครับ PSV Eindhoven เนี่ยที่ไม่เคยชนะขาดบอกแล้วครับ ราคามันนะ ก็ไล่ถล่มสปาร์ตารอตเทอร์ดัมไปครึ่งโหลนะครับ เอาชนะไป 6-1 นะครับ จะเห็นว่าบอล กระแสแรงเมื่อวานนี้มาหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PSV นะครับ เฟเยนูร์ดครับ NAC ไนเมเกนมาหมดเลยนะครับ จะไปตายอย่างเฮเลวีนตัวเดียวนะ สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับ เตะเร็วนะครับโอ้โหคู่แรกนี้ 5:15 น.นะครับPEC Zwolle นะครับจะเปิดบ้านเจอกับ FC Twente แล้วก็รอบทุ่มครึ่งเนี่ยเตะอีก 2 คู่เลยครับ คู่ใหญ่เป็นอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของน้องใหม่เทลสตาร์นะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งในเวลาเดียวกันทุ่มครึ่งเนี่ย ก็จะเป็น AZ อักมานะครับเปิดบ้านเจอกับโกรดิงเกนนะครับ ปิดท้ายที่คู่สุดท้ายนี่ก็ไม่ดึกครับ 3:45 FC อูเทรดนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฮราเคิลอัลเมโลนะครับ เราไปดูข้อมูลกันเลยครับที่คู่แรกเนาะ 5 โมงเย็นกับ 15 นาทีนะครับ PEC Zwolle นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของ FC Twente นะครับ ราคาคู่นี้เขาให้ทีมเยือนทเวนเต้ขอแค่ชนะนะครับ เปิดมาที่ครึ่งลูกได้ 8-7 ตอนนี้เป็นครึ่งลูก 9-2 ละนะครับครึ่งลูก 9-2 ละ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ทางทีมเยือนทเวนเต้ 64% นะครับ แล้วก็อยู่ที่เจ้าบ้าน PEC Zwolle นะครับ 36% นะ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันที่ ผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า เจ้าบ้านนะครับสโวเนี่ยไม่ต้องดิ้นรนมากนะครับจบอันดับ10อยู่กลางตารางนะครับ เกือบได้โควต้าไปคัดเลือก ทางฝั่งของคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับโอ้โหได้โควต้ายุโรปไปถึง9อันดับนะสำหรับฮอลแลนด์สโวอันดับ10นะครับ34เกมชนะ10เสมอ11แล้วก็แพ้13นะครับ ยิงได้43เสีย51มี41แต้มนะครับ ในขณะที่ FC Twente นะครับ จบด้วยอันดับ6นะครับจบด้วยอันดับ6มี54แต้มนะลงเตะไป34เกมชนะ15เสมอ9แล้วก็แพ้10นะครับ ยิงได้มากถึง62ประตูและเสีย49นะครับ ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นะครับฟุตบอลของฮอลแลนด์เนี่ย เรียกว่ามีชื่อมีเสียงมีฟอร์มที่ดีอ่ะเยอะนะครับเกือบทั้งลีกอ่ะ เกือบทั้งลีกอ่ะนะครับมันไปแทรกซึมอยู่ในฟุตบอลยุโรปเกือบหมดครับ PSV Eindhoven อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเฟเยนูร์ดอูเทรคอักมาทเวนเต้ พวกเนี้ย เยอะครับไปอยู่ ทีนี้ถ้าเราไปดูฟอร์มในบ้านนะครับ ฟอร์มในบ้านของสโวนะครับ ก็อยู่กลางตารางครับอยู่อันดับ10ก็ต้องถือว่าผลงานไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ลงเล่น17เกมในบ้านเนี่ยชนะ7เสมอ4แล้วก็แพ้6นะครับ ยิงได้24และเสียเพียง20ประตูเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าสโวเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นนะเกมรับเนี่ย17เกมเสียแค่20ลูกนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ ในขณะที่ทเวนเต้นะครับทเวนเต้เล่นนอกบ้านนี่ ดู ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ17เกมเยือนของ FC ทเวนเต้ชนะได้5นัดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นเสมอ5แล้วก็แพ้ถึง7นะครับยิงได้26เสีย28นะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้ขี่มากนะครับถ้าดูจากฟอร์มฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ดูจากราคาวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าทเวนเต้ไม่ง่ายเท่าไหร่ละ <laughs> ไม่ง่ายเท่าไหร่ละ ถ้าไปดูสถิติการเจอกันนะครับสถิติการเจอกันเนี่ย สวอเล่ก็ ค่อนข้างแพ้ทางนะครับค่อนข้างแพ้ทาง3นัดล่าสุดที่เฝ้าบ้านนะครับเจอกันในศึกเอเรดิวิซี่เนี่ยสวอเล่ ไม่สามารถเอาชนะ ได้เลยนะครับ แต่ว่าฤดูกาลล่าสุด 2025 เนี่ยสามารถยันเสมอทเวนเต้ได้ 1-1 นะ ก่อนหน้านั้นแพ้ 1-2 แพ้ 1-3 นะครับ มันบุดหวิดอะเพื่อนๆมันบุดหวิดนะมันไม่ใช่แบบว่าเป็นบอลที่ขี่เป็นบอลที่ เหนือกว่ามากมายอะไรนะครับ แล้วดูจาก ในเรื่องของเรทราคานะครับ ถ้าดูจากในเรื่องของเรทราคาเนี่ยมันก็เป็นต่อแหละนะมันก็ดูเหนือกว่าแหละเพราะทเวนเต้ฤดูกาลที่เราเล่นดีนะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยุโรปหรือฟุตบอลลีกนะครับ ดูสถิตินี่เจ้าบ้านก็น่ากลัวนะ ก็น่ากลัวแล้วก็ ทางฝั่งของทเวนเต้เล่นนอกบ้านก็ไม่สู้ดีครับไม่สู้ดีนะครับ ไม่สู้ดีนะคู่นี้ผมมองว่า ถ้าผมลองอ่ะผมมองไปที่ราคาครึ่งควบลูกเลยนะครับผมมองไปที่ราคาครึ่งควบลูกเลย 7-1 เนี่ย ผมมองว่าสโวน่าจะสู้กับทเวนเต้ได้อย่างสูสีครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นนัดเปิดฤดูกาลแล้วก็สโวเนี่ยเล่นในบ้านนะครับเล่นในบ้าน แล้วด้วยสถิติด้วยผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยสถิติการเจอกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาสแพ้ขาดมันยากไง เพราะฉะนั้นถ้า ท่านไหนเนี่ย ไม่ค่อยเกี่ยงเรื่องน้ำที่ได้7กว่าเนี่ยนะครับผมมองว่าราคาครึ่งควบลูกได้ 7-1 เป็นราคาที่น่าสนใจนะครับสโวเล่เนี่ยสโวเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งครึ่งลูก 9-2 ก็ยังน่าสนใจนะครับ คู่นี้ขอเลือกลองแล้วกันนะครับขอลองไปที่ PC สโวนะครับ คู่ที่2เนี่ยขยับมาที่เวลาทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เป็นยักษ์ใหญ่อย่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของน้องใหม่เทลสตาร์นะครับ ราคาก็ต้องบอกว่ากระจุยกระจายนะครับกระจุยกระจาย ราคาเปิด แรกเนี่ยมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งได้เต็มนะครับตอนนี้2ลูกควบ เหลือ 1.85 แล้วนั่นก็หมายความว่ามีราคาลูกครึ่งโผล่มาแล้วนะครับ2ลูกครึ่งโผล่มาแล้วนะครับนี่เห็นไหม มันก็อย่างว่าแหละอาแจกคือใครเทลสตาร์คือใครใช่ไหม <laughs> เปอร์เซ็นต์นักลงทุนเนี่ย จะทะลุ 80% อยู่แล้วนะครับตอนนี้อยู่อาแจก77 อยู่เทลสตาร์23นะครับ ส่วนในเรื่องของ fixed odds เนี่ย เนื่องจากมันเป็นบอลที่ต่อเยอะต่อแพงเนี่ยตรงนี้เราก็ดูแค่ผ่านๆเท่านั้นนะครับมันเป็นตัวเลขที่แบบ ไม่อยู่ในเชิงสถิติสักเท่าไหร่นะ ทีนี้ ขอไปดูผลงานของ อาแจกอัมสเตอร์ดัมเจ้าบ้านเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับโอ้อาแจกเนี่ยมาพลาดช่วงท้ายฤดูมันช่วงค่อนๆน่ะ แพ้ไม่ชนะแบบ รัวๆน่ะทำให้ PSV เนี่ยแซงเข้าป้ายด้วยฟอร์มที่ คงเส้นคงวากว่านะครับ อาแจกจบด้วยรองแชมป์มี78แต้มนะครับ PSV เป็นแชมป์เนี่ย79นะลูกได้เสียก็โอ้โหแพ้ PSV ขาดเลย PSV เนี่ยบวกถึง64อาแจกบวกแค่35นะครับ34เกมของอาแจกเนี่ยเอาชนะไปได้24เสมอ6แล้วก็แพ้4นะครับ แพ้น้อย แต่ด้วยวันนี้ราคามันต่อเยอะนะเพื่อนๆครับนะถ้าไปดูผลงานในบ้านของอาแจกเนี่ย17เกมนะครับในบ้านเนี่ยเอาชนะไปได้13เสมอ3แล้วก็แพ้1นะครับ ยิงได้เพียง38ประตูเท่านั้นนะครับ ยิงได้เพียง38ประตูเท่านั้นนั่นหมายถึงว่าค่าเฉลี่ยเนี่ย2ลูกนิดๆเท่านั้นเองนะ17 2 34ใช่ไหมล่ะยิงได้38อ่ะ2 2หน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ราคาวันนี้มาโดดเลยนะราคาวันนี้มาโดดเลย ถ้าเราไปดูผลงานของทางเทลสตาร์นะครับ เทลสตาร์เนี่ย จบ ถึงอันดับที่7แต่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ ก็คือ เพย์ออฟในบรรดาลีก2แล้วใช่ไหมแล้วก็มาเจอกับ มาเพย์ออฟอีกทีกับทีมอย่าง วิลเลียมทเวนะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ เดี๋ยวนะ ใช่มาเพย์ออฟเอาชนะวิลเลียมทเวทีบวิลเลียมทเวตกลงไปแล้วก็ตัวเองเนี่ยได้ขึ้นมาแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆโอกาสที่ ทีมจาก ลีกสูงสุดน่ะอย่างเอเรดิวิซี่จะตกลงไปลีก2มันไม่ใช่ง่ายครับ เพราะถึงแม้ว่าจะจบด้วยอันดับ16ยังได้สิทธิ์เพย์ออฟอีก แต่ว่าก็ตกไปครับวิลเลียมทเวนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าไปดูฟอร์มของเทลสตาร์38เกมนะครับชนะ17เสมอ10แล้วก็แพ้11นะครับยิงได้69เสีย47นะครับ ถ้าดูการเล่นเป็นทีมเยือนของเทลสตาร์นะครับ เทลสตาร์เล่นเยือนไม่ดีครับนะ19เกมเยือนในลีกล่างเนี่ย พวกเขาเนี่ยเอาชนะได้แค่6เสมอ4แพ้9นะครับ ยิงได้25เสีย31การเจอกันของคู่นี้นะครับเจอกันในแค่ฟุตบอลถ้วยเท่านั้นนะครับ อาแจกเอาชนะไปได้ 2-0 เอาชนะไปได้ 4-3 ก็ไม่ได้ขาดนะครับไม่ได้ขาด คือคู่นี้ มันต้องดูฟอร์มของอาแจกเลยอ่ะมันเป็นนัดแรกแล้วก็ต่อค่อนข้างแพงแล้วสถิติการเจอกันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับคือถ้าคู่นี้ จะข้ามได้ก็ข้ามไปนะครับเพราะว่าเรายังไม่เห็นอะไรเลยครับของทั้งคู่ทั้งอาแจกและก็เทลสตาร์รู้แค่ว่าอาแจก เป็นทีมที่ใหญ่กว่าเยอะนะครับส่วนเทลสตาร์เป็นแค่ทีมน้องใหม่ราคาวันนี้ต้องบอกว่าผมมองว่า มันเป็นราคาที่แพงแพงแพงที่สุดในนัดแรกที่เปิดมาใช่ไหม ตั้งแต่เปิดมาเนี่ย มีเมื่อวานก็จะมี PSV อ่ะที่ต่อ2ลูกครับนะ แต่วันนี้ อาแจกเนี่ยต่อ2ลูกควบนะครับ ซึ่งก็มองว่า ยังไงกระแสนักลงทุนมันไปอาแจกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศหรือของบ้านเรานะครับ ยังไงมันไม่มีกระแสไหนจะไปลองเทลสตาร์หรอกเพราะว่า ทางอาแจกเขาเป็นเจ้าบ้านแล้วเปิดฤดูกาลด้วยแล้วก็ ชื่อชั้น ต่างกันเยอะนะครับยังไงคู่นี้ก็ต้องกัดฟันไปที่อาแจกเลยครับ2ลูกควบเนี่ย ก็วัดดูครับว่าอาแจกเนี่ย จะเปิดหัวได้สวยเหมือนดังเพื่อนๆเขาหรือเปล่านะครับเพื่อนๆทีมใหญ่ๆเขาก็ชนะกันหมดนะครับ ขออยู่อาแจกนะครับ คู่ที่ 3 ในเวลาเดียวกันทุ่มครึ่งนะครับ AZ อักมาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโกรดิงเก้นนะครับ เขาให้ทางอักมาเป็นต่อที่ราคาค่อนข้าง บังคับยิง2อ่ะ เปิดมา ลูก 8-5 ตอนนี้ไปถึงลูกควบได้ 8 แล้วนะครับแล้วก็ มันก็จะมีราคาลูกครึ่งลบ5โผล่มาแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นราคาลูกควบได้บวก10ใช่ไหมมันเนี่ยมันก็โผล่มาแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนตอนนี้อยู่ AZ อักมา59 อยู่กัวดิงเก้น41 นะครับ ถ้าพูดกันถึง fixed odds นะถ้าพูดกันถึง fixed odds ก็ต้องบอกว่ามัน ค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนนะครับ ค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนไม่ว่าจะเป็น fixed odds ที่จ่ายให้กับ AZ อักมานะครับแล้วก็ fixed odds ที่จ่ายให้กับโกดิงเก้นมัน ค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนนะถ้าไปดูฟอร์มของ ทั้งคู่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับAZ อักมานะครับอักมาเนี่ยจบด้วยอันดับที่5นะครับ จบด้วยอันดับที่5ได้ ไป Play-off Conference League นะครับ34 เกมเนี่ยชนะ 16 เสมอ 9 แพ้ 9 นะครับยิงได้ 58 เสีย 37 นะครับ ในขณะที่โกรดิงเก้นจบด้วยอันดับที่ 13 จาก 18 ทีมนะครับ34 เกมชนะ 10 เสมอ 9 เสีย 15 ยิงได้ 40 เสีย 53 นะครับ ก็ค่อนข้างต่างกันอยู่แล้วครับฟอร์มเนี่ย ทีนี้ถ้าไปดูฟอร์มในบ้านของทาง AZ อักมานะครับในบ้านก็ไม่ค่อยดีครับ 17 เกมในบ้านของอักมาเนี่ยชนะ 8 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 5 นะครับยิงได้ 30 เสีย 17 นะครับ ค่าเฉลี่ยอักมามันก็ไม่ถึง 2 ลูกอยู่แล้วนะ 17 เกมยิง 30 ถามว่าชนะได้ไหมมันก็พอได้ครับแต่ว่า จะโชว์ฟอร์มสดๆสวยๆโดยการไล่ถล่มเนี่ยมันค่อนข้างยากนะ ถ้าดูจากค่าเฉลี่ยของประตูนะครับ ในขณะที่ถ้าเราไปดูการเล่นเป็นทีมเยือนของโกลดิงเก้นนะครับโอ้โหโกลดิงเก้น เล่นเกมเยือนไม่ไหวครับ จบถึงอันดับที่ 16 นะในฐานะทีมเยือนเนี่ย 17 เกมเยือนชนะได้แค่ 2 เสมอ 3 และแพ้ถึง 12 นะครับโอ้โหการันตีเลย <laughs> แล้วก็ ยิงได้เพียง 13 ประตูเสียถึง 39 นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนว่าโกดิงเก้นเป็นรอง AZ อักมาแน่นอนครับถ้าเทียบจากฟอร์มฤดูกาลล่าสุดนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูสถิติการเจอกันนะครับ สถิติการเจอกันก็ต้องบอกว่าผูกขาด <laughs> ผูกขาดเลยนะครับ 4 นัดที่เดี๋ยวผมเอาบอลถ้วยออกแล้วกันนะครับผมเอาบอลถ้วยออก อักมาเนี่ย เดี๋ยวนะ3 4 5 6 7 8 ฤดูกาล8 ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านรับ โกดิงเก้นเนี่ยครับเอาชนะไปได้ถึง 6 เกมนะครับ เสมอ 0-0 เกมหนึ่งแล้วก็แพ้1-2 เกมหนึ่งนัดที่แพ้1-2 เนี่ยโดน 2 แดงนะครับสำหรับอักมานะครับ จริงๆนะครับ ชัยชนะจาก6ใน 8 เกมเนี่ยต้องบอกว่า มันไม่ค่อยขาดครับ มัน มีขาดแค่ 2 เกมนะครับจากชัยชนะ 6 เนี่ย ชนะ 4-1 กับชนะ 3-0 นะครับนอกนั้นเนี่ยชนะ 1-0 ชนะ 1-0 ชนะ 1-0 ชนะ 3-2 อย่างเงี้ยนะครับ บอลไม่ค่อยขาดนะบอลไม่ค่อยขาด ราคาเนี่ย วันนี้ต้องบอกว่าแพงนะ <laughs> มันแพงนะและด้วยการเทียบจากฟอร์มอะเนาะ ด้วยการเทียบจากฟอร์มเนี่ยโกดิงเก้นเนี่ยมันไม่น่าจะพลิกฟื้นมาเร็วอะ ผมว่าโกดิงเก้นแพ้ แต่ว่าต้องไปลุ้นเม็ด2อะนะ ซึ่งจริงๆตอนนี้นะราคาลูกควบได้88ก็ยังน่าวัดนะครับก็ยังน่าวัดเพราะว่าการจ่ายน้ำการจ่ายราคา handicap นะครับการไหลของ handicap มันยังสวยนะสำหรับอักมาเนี่ยต้องบอกเลยสวย fixed odds ก็สวยนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เทเท่าไหร่ครับ59กับ41คู่นี้ยังต้องกัดฟันไปที่ AZ อักมาที่ราคาลูกควบ88นะถ้ามุมมองผมนะถ้าจะโดนก็โดนหูหนึ่งนะครับ แต่ว่าคิดว่าลุ้นได้สนุกมากกว่าไปลองโกดิงเก้นแล้วกัน <laughs> นะ ลุ้นสนุกมากกว่าไปลองโกดิงเก้นนะครับ คู่สุดท้ายครับ 3 ทุ่ม 45 นะครับ 3 ทุ่ม 45 FC อูเทรคจะเปิดบ้านรับการเยือนของเฮเลเคิลอาร์เมโลนะครับ โอ้ราคานี้ยืนเลยนะครับ เปิดมาเนี่ยราคายืนที่ 1 ลูกเลย เปิดมาทีแรกลูกลบ10ได้ 9 นะครับ ตอนนี้เป็นลูกน้ำแดงน้ำล้นที่ 2.02% นักลงทุนของอูเทค 60 ของเฮเลเคิล40 นะครับ จริงๆเนี่ย ลูกหนึ่งอ่ะไม่ค่อยสวย ดูจากราคา fixed odds นะ ถ้ามองจากราคา fixed odds เทียบกับ handicap เนี่ยต้องบอกว่าลูกหนึ่งเนี่ยแพง แต่ถ้าครึ่งควบลูก พอไป พอสู้คู่นี้ถ้ามองที่ ราคาครึ่งควบลูกกับ handicap กับ fixed odds เนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสที่อูเทคจะเฉือนชนะนะครับ มีโอกาสที่อูเทคจะเฉือนชนะ ถ้าไปดูผลงานฤดูกาลที่แล้วนะครับ ผลงานของ ทางฝั่งของ FC อูเทค เดี๋ยวนะอูเทคนี่จบอันดับ 4 นะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ เห็นชื่อแปลกๆเนี่ยแต่จบอันดับ 4 นะครับ พวกเขาได้โควต้าไป ยูโรปาลีกนะครับได้ไปเลย ได้ลงเล่นในถ้วยยูโรปาลีกนะครับ 34 เกมชนะ 18 เสมอ 10 และแพ้เพียงแค่ 6 เกมนะครับ ที่สำคัญเกมรุกของพวกเขายิงได้ถึง 62 นะครับ แต่เกมรับเสียเยอะครับ เสีย 45 นะครับ มี 64 แต้มนะครับ ตามหลังเฟยนูร์ดทีมอันดับ 3 เพียง 4 แต้มเท่านั้นครับไม่ธรรมดานะ ในขณะที่เฮเลเคิลอัลเมโลครับ จบที่อันดับ 14 นะครับ 34 เกมชนะ 9 เสมอ 11 แล้วก็แพ้ 14 นะครับ ยิงได้ 42 เสีย 63 มี 38 แต้มนะครับ ก็ไม่ได้ดิ้นรนมากมายอะไรนะครับ เพราะว่าทีมที่ตกชั้นกับทีมที่เพย์ออฟหนีตกชั้นเนี่ยมันมีแค่ 20 กว่าแต้ม 25-26 แต้มนะครับ เพราะงั้นแต้มของพวกเขาก็ค่อนข้างสบายตัวนะ ทีนี้ถ้ามองกันที่ฟอร์มในบ้านนะครับ อูเทค เล่นในบ้านเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ 17 เกมเหย้าชนะไป 9 เสมอ 3 แพ้ 5 นะครับ ยิงได้ 28 เสีย 24 ยิงน้อย 17 เกมในบ้านยิงแค่ 28 ประตูเนี่ยต้องบอกว่ายิงน้อยนะ ถ้าวันนี้บังคับต้องยิง 2 เม็ดนะครับ แต่ถามว่าถ้าต้องยิงเม็ดนึงเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนะ เพราะว่าทางเกมเยือนนะครับ เกมเยือนของ <coughs> เดี๋ยวผมดูของเฮเลเคิลนะครับ 17 เกมเยือนเนี่ยนะครับ แพ้ไปถึง 10 ครับ ชนะได้แค่ 3 เสมอ 4 นะครับ เสียถึง 36 ประตูนะครับ โอ้โห ดูแล้วเฮเลเคิลเป็นรอง ค่อนข้างเป็นรองนะ เพียงแต่ว่าผมมองว่าถ้ามันต้องต่อถึง 1 ลูกเนี่ย มันดูจะแพงไปนิดนึงนะครับ สถิติการเจอกันผูกขาดนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้ผูกขาดจริงๆ เจอกัน 20 เกมอ่ะอูเทคชนะ 13 เสมอ 5 และแพ้แค่ 2 นะครับ ในฐานะเจ้าบ้านนะครับ และถ้าเรา นับสถิติการเจอกัน 10 นัดล่าสุดนะครับ ที่อูเทคเป็นเจ้าบ้านรับการเยือนของเฮเลเคิลอเมโลเนี่ย เอาชนะได้ถึง 8 เกมนะครับ แล้วก็เสมอเกมหนึ่งแพ้เกมหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าเด็ดขาดนะครับ เด็ดขาดมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ราคาที่ต่อครึ่งควบลูกเนี่ยค่อนข้างทำได้ครับ แต่ว่า ถ้าต่อทะลุลูกควบต่อเกินลูกเนี่ย พวกเขามักจะทำไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นการเชือดเฉือนซะมากกว่านะครับ คู่นี้ดูจากทรงแล้วก็ต้องไปอูเทคนะครับ แต่ว่าขอไปที่ราคาครึ่งควบลูก 8-1 นะครับ ยังเป็น handicap ที่สวยครับ น้ำก็สวย มองไปที่ fixed odds ก็สวยครับ เปอร์เซ็นต์ก็ยังดู ใช้ได้นะครับ ขออยู่อูเทคครึ่งควบลูก 8-1 นะครับ เพราะงั้นค่ำคืนวันนี้นะครับ ฟุตบอลฮอลแลนด์เอเรดิวิซี่นะครับยังเกาะทีมใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ทีมที่ฟอร์มเหนือกว่านะ มีเพียงคู่แรกคู่เดียวคือในรอบ 5 โมงเย็น 15 นาทีเนี่ย ที่ผมลองไปที่ PC สโวนะครับ เพราะว่าสถิติแกก็ดีผลงานแกก็ดีไง ส่วนทางฝั่งอาแจกก็ต้องไปตามทรงอยู่แล้วครับ เจอน้องใหม่เนาะ AZ อักมาก็เหนือกว่านะครับ แล้วก็อูเทคก็เหนือกว่านะ อ่ะประมาณนี้ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกันติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าได้นะครับ ส่วนมีข้อแนะนำมีข้อ ท้วงติงอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่หน้าช่องนะครับ แล้วก็ท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันนะครับ ฟุตบอลเปิดฤดูกาลใหม่แล้ว อยากจะสนับสนุนกันนะครับ เพื่อรับทัศนะส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาร่วมด้วยช่วยกันได้ที่ครับ ไลน์ ID นะครับ ทีเด็ดนะมูนะครับ TDETNAMOO นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ